ถ้าเกิดว่าเราไม่โชคดีกว่าใครและใครจะโชคดีกว่าเรา แต่คนที่เป็นคนต่างชาติต่างศาสนากับเราเมื่อได้เหยียบแผ่นดินนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาได้สิ่งดีๆจากนี้ในแผ่นดินเรากลับไปด้วย แสดงว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ มันไม่มีอะไรบังเอิญถูกไหมคะ เพราะท่านเกิดมาเพื่อให้เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของเราที่จะเกิดขึ้นที่สถาบันที่ชื่อว่า My Care Institute by ธัญสมุยนั้นสัญลักษณ์ของเราก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ และทำไมวันนี้เราถึงยินดีเป็นที่สุดที่มีคนที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาทนั่งอยู่กับเราและเราได้ดูแลท่านอยู่ในโครงการของเราจนกว่าท่านจะมีสุขภาพที่ดีกลับไปรับใช้เบื้องพระยุคลบาทอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่กับเราแค่5วัน เราเชื่อว่า6เดือนเขาหาย นี่คือสิ่งที่ออกมาจากในตัวเขาวันนี้เราโกนหัวอะไรให้เรียบร้อยที่นี่เป็นช่างเสริมสวยด้วยนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะทำไมเราต้องโกนหัวเขาก็เนื่องจากว่าเขาเริ่มต้นเป็นที่ศีรษะ และลุกลามไปที่อื่นเพราะนั้นต้นเหตุและปลายเหตุของมันยังอยู่ที่ศีรษะอยู่ค่ะ เราจะต้องแก้ที่ศีรษะเขาก่อน พอเราแก้ที่ศีรษะเขาแล้วอย่างอื่นก็จะออกมาได้นี่คือชิ้นส่วนที่อยู่ในตัวเขาอยู่ในกระแสเลือดของเขาที่ทำให้เขามีปัญหาที่เป็นโรคแบบนี้แล้วหมอช่วยเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่หมอใส่ไปในตัวเขาอยู่ในนี้นั่นก็คือสตีรอยด์ หมอยัดใส่ลงไปกดมันไว้ไม่ให้มันลุกลามแต่จริงๆหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้ นะคะอันนี้คือชิ้นส่วนที่อยู่ในตัวเขาเขาออกทั้งหมดวันนี้แก้วคืนนี้จะเป็นแก้วที่7แล้วเขาไม่ได้กลับบ้านคุณแม่ฝากเขาไว้ที่นี่ เขาจะอยู่กับเรา6เดือนเต็มใน3เดือนแรกนั้นเราเก็บเงินตามราคาที่เราต้องเก็บแต่3เดือนหลังนั้น เราดูแลให้เขาฟรีค่ะ ทำไมเราต้องดูแลให้เพราะว่าเงินจำนวนมหาศาลนี้เด็กเพิ่งอายุ21ปีแล้วเขาต้องหยุดงานเขาไม่ได้ทำงานนะเขาไม่ทำงานเราก็ต้องช่วยนะเพราะฉะนั้นการช่วยสิ่งนี้นี่คือการให้ชีวิตใหม่ คุณเห็นครอบครัวของคนมาเลเซียที่มีลูก3คนมีภรรยามีญาติพี่น้องมาแล้วมารับเขากลับบ้านคุณยินดีด้วยไหม คุณเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมาด้วย สภาพที่จะต้องตาย พ่อแม่มาส่งที่สนามบินก็บอกกอดกันร่ำลาร้องไห้พ่อหมอบอกว่าอยู่ได้แค่2เดือนนั้นก็จะตาย ไม่เกิน3เดือนถ้าไม่ดูแลด้วยหลักสูตรของหมอ วันนี้เขาอยู่เราก็ได้3เดือนกับ18วัน18วันเป็นโบนัสที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ลูกและภรรยาเข้ามากลับบ้านด้วยหลักสูตรที่ดูแลตนเองวันนี้มะเร็งและต่อมน้ำเหลืองของเขาได้หายไปแล้วค่ะ เขากลับบ้านด้วยกับครอบครัวของเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้นั้นถามว่าที่ก็บอกผู้ท่านบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ อากอบเชื่อ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เรายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยได้ของเราได้อะไรเราได้เป็นสุขในการทำเราได้เป็นเพียรหนึ่งของเราที่เราได้ทำให้แล้วเขากลับบ้านได้อะไรก็ได้ครอบครัวใหม่ได้จิตวิญญาณใหม่ได้ร่างกายของใหม่กลับไปเป็นคนใหม่ของที่บ้านที่สุดสำคัญที่สุดเขาบอกว่าเขาจะไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อนฝูงอีกเลย เขาจะกลับมาดูแลครอบครัวและตัวเอง และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เขาบอกกับเมื่อคืนที่มานั่งคุยกันก็บอกว่ามัมมี่ ฉันจะกลับไปบ้านแล้วฉันจะเอาร่างกายของฉันเป็นตัวนำพาคนที่ป่วยแบบฉันมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่ในตัวของเราคุณดูแขนของเขานะคะจากที่แดงปื้น วันนี้เริ่มลดลง คุณดูในถังเขาสิคะว่าสตีรอยด์ที่อยู่ในตัวของเขานั้นในกระแสเลือดของเขานั้นมันเยอะขนาดไหน สีน้ำตาลนี้คือยาที่หมอบรรจุลงไปในกระแสเลือดของเขาทั้งสิ้นเป็นเวลา5 ปีเต็มไปปนอยู่กับคอเลสเตอรอลซึ่งอยู่ในตัวของเขา เราดึงชิ้นส่วนพวกนี้ออกมานี่คือยาปฏิชีวนะซึ่งไปกดอยู่ที่ตับของเขาและตอนนี้ตับของเขานั้นดูแลตัวเองไม่ได้ทำให้ของเขายิ่งเป็นยิ่งเป็นแต่พอเราดึงชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาให้เราดึงออกมานี่คือภาพที่เราดึงออกมาวันนี้แขนของเขา ขาวขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแสดงว่าแค่4 วันมันดีได้ขนาดนี้5 วันมันดีได้ขนาดนี้และตอนเราเปลี่ยนอาหารทั้งหมดไม่นำสิ่งโสโครกผ่านปากลงไปเอาสิ่งโสโครกที่เคยผ่านปากออกมาจากทางทวาร เอาข้าวดึงออก เอาข้าวดึงออกแม้แต่เอาข้าวอย่างเดียวแล้วไม่ดึงออกจะหายจากโรคไหม ไม่หายเพราะสิ่งที่พิสูจน์ได้ในวันนี้นั่นก็คือสิ่งที่พวกที่อยู่ในตัวเขาพวกนี้นี่คือเชื้อรา ที่ในกระแสเลือดต้องออกมา เพราะนั้นสิ่งที่น้องผู้หญิงคนนี้ได้